ครับ สวัสดีครับ วันนี้อุดมยนต์มอเตอร์ ขายรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ มานำเสนอรถขุดหนึ่งคันนะครับ เป็น KOMATSU พี ซี ยี่สิบห้า รุ่น เจ็ด นะครับ หรือ ยี่สิบห้าขีดเจ็ด นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตู้เก๋งติดแอร์ได้เช่นเดิมนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์สีเหลืองนะครับ รหัส สาม ดี แปดสิบสี่ นะครับ เครื่องเหลืองนี่ยังใช้ทนครับ อะไหล่หาง่ายมากๆนะครับ พี ซี ยี่สิบห้าขีดเจ็ด ตัวนี้เป็นระบบปั๊มเฟือง control น้ำมันนะครับ หน้าตาเหมือน สามสิบขีดเจ็ด ทุกอย่างนะครับ แต่จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ สามสิบขีดเจ็ด เป็นปั๊มนิ้ว ยี่สิบห้าขีดเจ็ด เป็นรุ่นปั๊มเฟืองนะครับ รุ่นนี้ใช้ดีครับ ใช้งานทนทานอะไหล่หาง่ายมากๆครับ ตามท้องตลาดมีทั่วไปนะครับ บุ้งกีสวยหนามากครับ เอวก็แน่นนะครับ สลักบูชร้านเราแน่นทุกจุดนะครับ ท้าลองได้นะครับ เราทำอย่างดีครับ โรลเลอร์ไม่มีแตกนะครับ ล้อนำแน่นๆเลยครับ ร้านเราขายแบบรับประกันหนึ่งเดือนนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ตัวเดิน ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ รับประกันยาวๆแล้วหนึ่งเดือนพร้อมใช้งานแน่นอนครับ ซีลทุกจุดไม่มีรั่วซึมนะครับ เช็คแล้วนะครับ สวิงเอวก็แน่นทุกจุดนะครับ เอวแน่นแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญทดสอบร้านได้นะครับ ร้านอยู่จังหวัดนครปฐมพุทธธรรมณฑลสายห้านะครับ KOMATSU พี ซี ยี่สิบห้าขีดเจ็ด ร้านอุดมยนต์มอเตอร์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ